EP 1479 คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ 5172/2566 พนักงานอัยการจังหวัด โจทก์ นายออ่าง จำเลย โจทก์ฟ้องและแก้ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยตาม พระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพ.ศ. 2522 มาตรา 4 11 12 13 18 62 81 ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 278 279 นับโทษจำคุกของจำเลยในคดีนี้ต่อจากโทษจำคุกของจำเลย ในคดีอาญาหมายเลขดำที่ยอยักษ์ 407/2563 และหมายเลขดำที่ยอยักษ์ 520/2564 ของศาลชั้นต้น จำเลยให้การปฏิเสธ แต่รับว่าเป็นบุคคลคนเดียวกับจำเลยในคดีที่โจทก์ขอให้นับโทษต่อ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพ.ศ. 2522 มาตรา 11 18 วรรค 2 62 วรรค 1 81 การกระทำของจำเลยเป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 ฐานเป็นคนต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต จำคุก 4 เดือน ฐานเป็นคนต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต จำคุก 4 เดือนรวมจำคุก 8 เดือน นับโทษจำคุกจำเลยต่อจากโทษจำคุกในคดีอาญาหมายเลขดำที่ยอยักษ์ 407/2563 หมายเลขแดงที่ยอยักษ์ 555/2564 และคดีอาญาหมายเลขดำที่ยอยักษ์ 520/2564 หมายเลขแดงที่ยอยักษ์ 6268/2565 ของศาลชั้นต้น ข้อหาอื่นนอกจากนี้ให้ยก โจทก์อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค 6 พิพากษายืนโจทก์ฎีกา โดยอัยการสูงสุดรับรองให้ฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงที่คู่ความ มิได้โต้แย้งกันในชั้นฎีกาฟังได้ว่า ขณะเกิดเหตุ นายพอพานผู้เสียหายที่1อายุ16ปีเศษ เด็กชายสอโซ่ผู้เสียหายที่2อายุ13ปีเศษ เด็กชายวอแหวนผู้เสียหายที่3อายุ13ปีเศษเด็กชายยอยักษ์ผู้เสียหายที่4อายุ13ปีเศษ นายขอไข่ผู้เสียหายที่5อายุ15ปีเศษ เด็กชายต่อเต่า ผู้เสียหายที่6อายุ13ปีเศษ แพทย์ตรวจร่างกายผู้เสียหายทั้ง6ไม่พบบาดแผล ที่ทวารหนักและ อวัยวะเพศ ไม่พบตัวอสุจิหรือส่วนประกอบของน้ำอสุจิที่ปากทวารหนัก ทั้งไม่พบหลักฐาน การกระทำชำเราผู้เสียหายทั้ง6ชั้นสอบสวนจำเลยให้การปฏิเสธ สำหรับความผิดฐานเป็นคนต่างด้าว เข้ามาในราชอาณาจักรโดย ไม่ได้รับอนุญาตและฐานเป็นคนต่างด้าว อยู่ในราชอาณาจักรโดย ไม่ได้รับอนุญาต ไม่มีคู่ความฝ่ายใดอุทธรณ์และฎีกา จึงเป็นอันยุติไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น คดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ว่า จำเลยกระทำความผิดฐาน กระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปี กระทำอนาจารแก่เด็ก อายุยังไม่เกิน 15 ปี โดยใช้ อวัยวะอื่นซึ่งไม่ใช่อวัยวะเพศล่วงล้ำทวารหนักของเด็ก และกระทำอนาจาร แก่เด็ก อายุกว่า 15 ปีโดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ ตามฟ้องข้อ 1.1 ถึง ข้อ 1.6 หรือไม่เห็นว่า แม้นข้อเท็จจริง ได้ความจากพยานโจทก์ว่าผู้เสียหายทั้ง6และเด็กหญิงออ่างให้การต่อพนักงานสอบสวน และเบิกความเป็นพยานโจทก์ ชั้นสืบพยานก่อนฟ้องในทำนองว่า ผู้เสียหายทั้ง6ถูกจำเลยกอดจูบ ดูดปากจับและอม อวัยวะเพศ และใช้นิ้วมือล่วงล้ำทวารหนักของผู้เสียหายที่6อันเป็นการกระทำอนาจาร เด็กหญิงออ่างเคยเห็นจำเลยกอดจูบเด็ก คนอื่น และนางสาวพอพาน กับนางสาวนอหนูเบิกความว่า พยานทั้งสองร่วมกันสอบข้อเท็จจริงผู้เสียหายทั้ง6และเด็กหญิงออ่างโดยผู้เสียหายที่6ให้การว่า ถูกจำเลยร่วงละเมิดทางเพศด้วยการกอดจูบ จับอวัยวะเพศและใช้นิ้วสอดใส่ทวารหนัก จึงไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน ให้ดำเนินคดีแก่จำเลย แต่ผู้เสียหายทั้ง 6 กลับเบิกความเป็นพยานจำเลยว่า จำเลยไม่เคยกระทำอนาจารหรือล่วงละเมิดทางเพศกับผู้เสียหายทั้ง 6 ผู้เสียหายทั้ง 6 ถูกควบคุมตัว ที่สถานีตำรวจ 14 วัน เหตุที่ผู้เสียหายทั้ง 6 ให้การต่อพนักงานสอบสวน และเบิกความชั้นสืบพยานก่อนฟ้องว่าถูกจำเลยกระทำอนาจารเนื่องจากผู้เสียหายทั้ง 6 ถูกข่มขู่ว่า หากไม่ให้การและเบิกความเช่นนั้นจะติดคุก ถูกทำร้าย กักขัง ไม่ให้กลับบ้านพบบิดามารดาผู้เสียหายทั้ง 6 และเด็กหญิงออ่าง เกิดความกลัวจึงให้การและเบิกความไปเช่นนั้น ซึ่งสอดคล้องกับคำเบิกความของนางสาวนอนหนูและพันตำรวจโททอทงพยานโจทก์ว่า มีการนำผู้เสียหายทั้ง 6 ไปที่สถานีตำรวจ และ คำให้การชั้นสอบสวนของนางออ่าง มารดาผู้เสียหายที่ 3 นางหมอม้า มารดาผู้เสียหายที่ 2 นางจอจานมารดาผู้เสียหายที่ 6 นางสาวสอโซ่ พี่สาวผู้เสียหายที่ 5 ทำนองเดียวกันว่า ทราบเรื่องผู้เสียหายทั้ง 6 ถูกจับและถูกควบคุมตัวไว้ที่ สถานีตำรวจภูธร และคำเบิกความของนางจอจานว่า ผู้เสียหายที่ 6 ถูกควบคุมตัว 14 วัน ผู้เสียหายที่ 6 เล่าให้ฟังว่า เจ้าหน้าที่บอกผู้เสียหายที่ 6 พูดตามที่เจ้าหน้าที่ต้องการ มิฉะนั้น จะถูกจับกุมดำเนินคดี ผู้เสียหายที่ 6 หวาดกลัวนั้น เชื่อได้ว่าการสอบคำให้การชั้นสอบสวนและการเบิกความ ชั้นสืบพยานก่อนฟ้องของผู้เสียหายทั้ง 6 และเด็กหญิงออ่างเกิดขึ้น ระหว่างที่ถูกควบคุมตัวที่สถานีตำรวจภูธร มีการจูงใจ ขู่เข็น หลอกลวง และทำร้ายร่างกาย การที่ผู้เสียหายทั้ง 6 มาเบิกความภายหลัง แม้นจะขัดแย้งกับคำให้การชั้นสอบสวน และคำเบิกความ ชั้นสืบพยานก่อนฟ้อง แต่ก็เป็นการเบิกความเพื่อพิสูจน์ความจริงให้กระจ่างชัดว่ามีเหตุผลอย่างไรทำไมถึงให้การในชั้นสอบสวน และเบิกความต่อศาลชั้นต้นที่ฝ่าฝืนต่อความเป็นจริงไว้เช่นนั้น หาใช่เป็นการเบิกความเพื่อช่วยเหลือจำเลยดังที่โจทก์ฎีกาแต่อย่างใดไม่ แม้นคดีอยู่ระหว่างสืบพยานจำเลย ซึ่งโดยพลการ หรือคู่ความฝ่ายใดร้องขอ ศาลมีอำนาจสืบพยานเพิ่มเติม จะสืบเองหรือส่งประเด็นก็ได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 228 และตาม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 120 ประกอบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 15 ถ้าคู่ความฝ่ายใดอ้างว่าคำเบิกความของพยานคนใด ที่คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งอ้าง ไม่ควรเชื่อฟัง โดยเหตุผลซึ่งศาลเห็นว่ามีมูล ศาลอาจยอมให้คู่ความฝ่ายนั้นนำพยานหลักฐานมาสืบสนับสนุนข้ออ้างของตนได้แล้วแต่จะเห็นควร คดีนี้จำเลยนำสืบปฏิเสธฟ้องโจทก์ว่า ผู้เสียหายทั้งหกและเด็กหญิงออ่างให้การชั้นสอบสวน และเบิกความชั้นสืบพยานก่อนฟ้อง ไปโดยถูกควบคุมตัวข่มขู่ ไม่ให้กลับบ้านและพบบิดามารดา คำให้การชั้นสอบสวน และคำเบิกความดังกล่าว ไม่ควรเชื่อฟัง เมื่อทนายจำเลยแถลงขอสืบพยานผู้เสียหายทั้งหก หากศาลเห็นว่าเป็นพยานหลักฐานสำคัญ ที่สามารถพิสูจน์ความจริงได้ และเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม ศาลก็ชอบที่จะอนุญาตให้จำเลย นำผู้เสียหายทั้งหกเข้าเบิกความ ตามมาตราดังกล่าวข้างต้น และมีคำสั่งในรายงานกระบวนพิจารณาได้ หาจำต้องให้จำเลยยื่นคำร้องขออนุญาตต่อศาลก่อน ดังที่โจทก์ กล่าวอ้างในฎีกาแต่อย่างใดไม่ เมื่อประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 226 บัญญัติว่า พยานวัตถุ พยานเอกสาร หรือพยานบุคคล ซึ่งน่าจะพิสูจน์ได้ว่าจำเลยมีผิดหรือบริสุทธิ์ให้อ้างเป็นพยานหลักฐานได้ แต่ต้องเป็นพยานชนิดที่ ไม่ได้เกิดขึ้นจากการจูงใจ มีคำมั่นสัญญา ขู่เข็น หลอกลวง หรือโดยมิชอบประการอื่น แต่พฤติการในคดีนี้ พยานบุคคลและพยานเอกสาร ซึ่งเป็นผู้เสียหายทั้งหกและเด็กหญิงออ่าง ยังเป็นผู้เยาว์ มีอายุไม่มากและอ่อนประสบการณ์ ถูกควบคุมตัว โดยมีคนดูแล และปิดประตูล็อกไว้ การสอบคำให้การชั้นสอบสวน และการเบิกความต่อศาลชั้นต้น สืบพยานก่อนฟ้อง อาจเป็นไปตาม ที่ผู้ควบคุม หรือเจ้าหน้าที่ที่ต้องการได้ แม้จะมีการสอบคำให้การชั้นสอบสวนของผู้เสียหายทั้ง 6 และเด็กหญิงออ่างต่อหน้านักจิตวิทยา หรือนักสังคมสงเคราะห์บุคคลที่เด็กร้องขอ และพนักงานอัยการร่วมอยู่ด้วยตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 133 ทวิ แต่ตามคำให้การชั้นสอบสวนของผู้เสียหายที่ 1 และที่ 3 บุคคลที่เด็กร้องขอ หรือผู้ที่ไว้วางใจได้ลงชื่อในฐานะล่ามแปลด้วย โดยผู้เสียหายที่ 6 เบิกความโต้แย้งว่า มีล่ามข่มขู่ จะให้เจ้าพนักงานตำรวจพาไปติดคุกหากไม่ เบิกความว่า จำเลยกระทำอนาจาร ทำให้มีข้อระแวงสงสัยว่าคำให้การชั้นสอบสวนและคำเบิกความชั้นสืบพยานก่อนฟ้องของผู้เสียหายทั้ง 6 และเด็กหญิงออ่าง ได้ให้การและเบิกความไปตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงหรือไม่ เนื่องจาก เมื่อผู้เสียหายทั้ง 6 และเด็กหญิงออ่างให้การและเบิกความ ต่อศาลชั้นต้นแล้วยังถูกนำไปควบคุมตัวต่ออีก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลักในการสอบสวนคดีอาญาโดยทั่วไป ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาไม่มีบท มาตราใดให้มีการควบคุมตัวผู้เสียหายทั้ง 6 และเด็กหญิงออ่าง ซึ่งเป็นพยาน ไว้ก่อน แล้วเอาตัวมาเบิกความต่อศาล แต่พนักงานสอบสวนหรือพนักงานอัยการ หากมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่า พยานบุคคลจะเดินทางออกไปนอกราชอาณาจักร ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง อันเป็นยากแก่การนำพยานนั้นมาสืบในภายหน้า จะยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อสืบพยานนั้นไว้ทันทีก็ได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 237 ทวิ การควบคุมตัวดังกล่าวย่อมเป็นการกระทบกระเทือน ต่อสิทธิเสรีภาพในชีวิตร่างกายของผู้เสียหายทั้ง 6 และเด็กหญิงออ่างซึ่งเป็นพยาน ประกอบกับการจับกุม และคุมขังบุคคลดังกล่าวจะ ทำมิได้ เว้นแต่มีคำสั่งหรือหมายของศาล มีเหตุอย่างอื่นตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา 28 การกระทำเช่นนี้ จึงเป็นการแสวงหาพยานหลักฐานโดย มิชอบ ซึ่งต้องห้ามมิให้รับฟังพยานหลักฐานนั้นตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 2526 ทั้งในคดีอาญาโจทก์มีภาระการพิสูจน์ และศาลต้องใช้ดุลพินิจ วินิจฉัยชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานทั้งปวง โดยจะไม่พิพากษาลงโทษจนกว่าจะแน่ใจว่ามีการกระทำผิดจริงและจำเลย เป็นผู้กระทำความผิดนั้นตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 227 วรรค 1 ซึ่งคดีนี้ ความผิดตามฟ้องโจทก์มีอัตราโทษจำคุกสูงถึง 20 ปี พยานโจทก์จะต้องชัดแจ้ง หนักแน่น มั่นคง โดยไม่มีข้อตำหนิใดๆ ให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ได้ ลักษณะแห่งคดีอยู่ในวิสัยที่โจทก์สามารถหาพยานหลักฐาน ด้วยวิธีการอันสุจริตและชอบด้วยกฎหมายมาพิสูจน์ความผิดของจำเลยได้ การรับฟังพยานหลักฐานโจทก์ที่ได้มาจากการแสวงหามาโดยมิชอบ เท่ากับอนุญาตให้โจทก์นำพยานหลักฐานมาเพิ่มเติมในส่วนที่ตนนำสืบบกพร่องไว้ เพื่อจะลงโทษจำเลยแต่เพียงอย่างเดียว ทั้งที่เป็นการละเมิดต่อสิทธิส่วนบุคคลของจำเลย และกระทบกระเทือนต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนอันเป็นการขัดต่อหลักการพื้นฐาน ของการดำเนินคดีอาญาโดยทั่วไป เมื่อการวินิจฉัย ชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานโจทก์ศาล ต้องกระทำด้วยความระมัดระวังและไม่ควรเชื่อพยานหลักฐานนั้นโดยลำพัง เพื่อลงโทษจำเลย เว้นแต่จะมีเหตุผลอันหนักแน่นมีพฤติการพิเศษแห่งคดี หรือมีพยานหลักฐานประกอบอื่นมาสนับสนุน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 227/1 วรรค 1 แต่พยานโจทก์ซึ่งเป็นคำเบิกความชั้นสืบพยานก่อนฟ้อง และคำให้การชั้นสอบสวนของผู้เสียหายทั้ง 6 และเด็กหญิงออ่างซึ่ง ต้องห้ามมิให้รับฟังดังที่วินิจฉัยข้างต้นแล้ว พยานโจทก์ส่วนที่เหลือมีเพียง นางสาวพอพานนางสาวนอนหนู และพันตำรวจโททอทง ซึ่งเป็นพยานบอกเล่า ไม่รู้เห็นเหตุการณ์ในขณะกระทำความผิด และผลการตรวจ ชันสูตรบาดแผลของแพทย์ ไม่พบบาดแผลที่ทวารหนัก อวัยวะเพศ ไม่พบตัวอสุจิส่วนประกอบของน้ำอสุจิที่ปากทวารหนัก ภายในทวารหนักและ ไม่พบหลักฐานการกระทำชำเราของผู้เสียหายทั้ง 6 ส่วนสาเหตุที่นางสาวพอพาน เจ้าพนักงานสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก ไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน เนื่องจากได้รับการร้องเรียนจากบุคคลไม่ทราบชื่อ มิใช่ผู้เสียหายทั้ง6หรือบิดามารดา ของผู้เสียหายทั้ง6โดยผู้เสียหายทั้ง6ไม่เคยเล่าเรื่องราวที่ถูกจำเลย กระทำอนาจารให้บิดามารดาหรือบุคคลอื่นล่วงรู้ จึงเป็นเรื่องที่ผิดปกติวิสัยอย่างยิ่ง หากมีการถูกกระทำอนาจารจริง ทั้งยังได้ความจากผู้เสียหายที่1ที่2ที่4ที่5และที่6เบิกความตอบทนาย ผู้ต้องหา ถามค้านชั้นสืบพยานก่อนฟ้องทำนองเดียวกันว่า ไม่อยากให้จำเลยถูกดำเนินคดี และอยากไปอยู่กับจำเลยอีก น่าเชื่อว่าจำเลยอาจถูกกลั่นแกล้งแจ้งความให้ดำเนินคดี ตามข้อต่อสู้ของจำเลยก็เป็นได้ ประกอบกับจำเลยก็ให้การปฏิเสธมาตลอดดังนั้น พยานหลักฐานโจทก์มีความสงสัยตามสมควรว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้องข้อ 1.1 ถึง 1.6 หรือไม่ จึงให้ยกประโยชน์แห่งความสงสัยนั้นให้จำเลย ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 227 วรรค 2 ที่ศาลอุทธรณ์ภาค 6 พิพากษายกฟ้องมานั้นศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยในผลฎีกาของโจทก์ฟังไม่ขึ้น พิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวล กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 15 วิธีพิจารณาข้อใดซึ่งประมวลกฎหมายนี้ มิได้บัญญัติไว้โดยเฉพาะให้นำบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาใช้บังคับเท่าที่พอจะใช้บังคับได้ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 228 ระหว่างพิจารณาโดยพลการหรือคู่ความฝ่ายใดร้องขอ ศาลมีอำนาจ สืบพยานเพิ่มเติมจะสืบเอง หรือส่งประเด็นก็ได้ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ถ้าคู่ความฝ่ายใดอ้างว่าคำเบิกความของพยานคนใด ที่คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งอ้าง หรือที่ศาลเรียกมาไม่ควรเชื่อฟัง โดยเหตุผลซึ่งศาลเห็นว่ามีมูล ศาลอาจยอมให้คู่ความฝ่ายนั้นนำพยานหลักฐานมาสืบสนับสนุนข้ออ้างของตนได้ แล้วแต่ จะเห็นควร